เราไม่ได้มีปัญหาแฟนคลับอ่ะแล้วคุณมีปัญหากับผมเหรอหรือกับใคร
บอกความ โอ้ยครับ ยี่สิบหกแล้วเธอ
แล้วหมายถึงว่าให้ผมจัดการแฟนคลับแล้วใครล่ะแฟนคลับอ่ะ
มากครับ ขอบคุณครับสำหรับหนึ่งคน
เดี๋ยวก่อนนะอ่ะคุณ คุณลูกนะอ่ะคุณอะไรนะเมื่อกี้จดให้ผมเนี่ยมาอีกสองพวงเนี่ยคุณจดให้ผมหน่อย
ลงมาต่อไปกันด้วยเดียวขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเลยมา
งงเหมือนกันงงเหมือนกันให้ให้ผมไปจัดการแฟนคลับแล้วส่งมาในแชทผมผมไม่รู้หรอกว่า
ขอให้ไม่ฝืนปิดเหมือนวันนั้นนะ ตาคงยาวด้วย
ผมไม่รู้หรอกว่าแชทอันไหนอ่ะยี่สิบเอ็ดพวงอ่ะโอเคยี่สิบเอ็ดพวง ไม่ปัญหาเยอะจังวะ
น้องสี่แม่จะไปหานะครับบาครับผม
แล้วผมมีปัญหากันเองแล้วมันเกี่ยวกับผมไหมเนี่ยแฟนคลับมีปัญหามันเกี่ยวอะไรกับผมวะงง
วันนี้น่ารักกว่าเมื่อวานอีกทำไมอ่ะ
อ๋อคุณน้ำมาพูดมาเลยเร็วๆพิมพ์เร็วๆจะทำมาหากินแล้ว
เออทำไม ตาไม่เท่ากันเรื่อยๆตาย แสดงที่ไหนตอนนี้เรื่องสุพรรณ
ผมไม่อ่านแชทแล้วครับคุณมีอะไรพิมพ์มาในนี้เลยครับ
ดีครับ นานๆไม่วิ่งเฟซผมยากมากนะครับ แต่ขอ
คุณมีปัญหากันคุณก็ไปเคลียร์กันแฟนคลับไม่เกี่ยวกับศิลปิน
นี่ให้กำลังใจกันด้วย
อ่ะ ศิลปินไม่สามารถไปบังคับจิตใจใครได้เนี่ยสามพันคนเนี่ยผมไปบังคับใครได้สักคนไหมน่ะ
บอก ขอบคุณครับขอบคุณที่
คุณมีปัญหากันคุณก็นัดกันเลยเอายังไงอ่ะ
ตาขอให้ดวงนะ เป็นติดมากเลยขอบคุณนะ
ไปที่ไหนล่ะ โรงพักอะไรก็ว่ากันไปหรือเคลียร์อะไรกันก็เคลียร์กันไปศิลปินแต่ละคนไม่เกี่ยว
คุณหลาย ใช่ตาไม่เท่ากัน
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
ตาไม่เท่ากัน
เอาขำคุณน้ำถ้าคุณไม่รู้เรื่องผมบล็อกนะ
ตอนจริงๆตาไม่เท่ากัน
คุณตลกปะเนี่ยผมบล็อกนะผมบล็อกจริงนะผมให้โอกาสคุณพูดหนึ่งครั้งนะไม่งั้นผมบล็อกกันนะ เลื่อนอ่านสิอ่านอะไรวะ
แปะตา
คุณก็พิมพ์มาเลยเนี่ยเอา
สวย
เอา
ตาขอบคุณครับ
ให้ไปอ่านในแชทเหรอไม่อ่านหรอกเสียเวลา
ตอนนี้ได้
พิมพ์ไปหมดแล้ว
สี่สิบห้าพวงแล้ว
อีกคอมเมนต์เดียวนะคุณน้ำอีกคอมเมนต์เดียวถ้าคุณไม่พูดในนี้ผมบล็อกคุณนะ
อ้วนขึ้นใช่ครับ
อ่ะพูดมา แค่คอมเมนต์เดียวนะ
อ้วนขึ้นใช่ครับอ้วนขึ้น มีอะไร
บอกเขาไปเรื่องคลิป
เท่าอะไร
คลิปอะไรอ่ะ
ครับ เคยกินยากินแล้วกินแล้วตามเท่ากัน
พูดไปแล้ว
นอนเยอะครับนอนมันนอน
พูดไปในเม้นต์แล้ว
มันนอนไม่เท่ากัน
ให้เลื่อนอ่าน
มันนอนมันนอนเยอะ รอดูอยู่ที่เวทีครับผม นั่งไกลไม่เด้อ สวัสดีครับมันมีเล่นที่ไหนมีเล่น นครปฐมตาเป็นไรตาเป็นผมยาวครับ
เหลือเวลาอีกไม่เกินสิบนาทีครับเราจะได้โหมโรงบูชาครูตอนนี้คือเวลาสองทุ่มแล้ว
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวโหมโรงเสร็จแล้วจะเป็นหน้าที่ของลอตเตอรี่พัดนะครับ standby เอาไว้โหมโรงเสร็จแล้วโหมโรงเสร็จลอตเตอรี่พัดแล้วก็ นะครับ
แล้วก็มาให้ผมจัดการแล้วผมไปรู้เรื่องไหม
นักร้องมีกี่คนครับนักร้อง
อานนท์ ไอซีสุราษฎร์ของครับ
วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวโหมโรงจะย่อๆหน่อยแล้วกัน
คนดูไปขอคลิปคุณแล้ว คุณก็บอกมีเท่าที่ลงแล้วยังไงต่อ
นะครับ ก็เอาให้ครบ
แล้วก็ทะเลาะกันเลยเหรอแค่นี้เหรอ
ตอนหลังก็ไม่ต้องอะไรมากนะเดี๋ยว
ไป จะให้บ้านเลยครับ
จะได้ไม่ดึกนะครับ
เหรอ แล้วแล้วผมรู้เรื่องไหมเนี่ย
วันนี้
นักร้องกี่คนนักร้อง
หน้าเรียวมากหน้าอ้วนไม่อ้วน
มีน้องพิการเปล่า
วันนี้อ้วนครับน้ำหนักขึ้นสองโลครับ
คนดูไปขอคลิปคุณแล้วคุณไม่มี
สอง
คุณบอกว่ามีแค่นั้น
หน้าเรียวมากวันนี้รำอะไร รำเราวันนี้รำกองยาวครับใส่
ก็เดี๋ยวขอโชว์
อ๋อเขาไปขอคลิปคุณแล้วคุณบอกว่าคุณไม่มี
ลอตเตอรี่ก่อนระหว่างที่ หกโมงเสร็จแล้วนะครับ
แล้วเขาก็เล้าหรือคุณ ว่าแบบ
ออกแข่งกี่โมงก็
ขอคลิปคุณเล้าหรือเล้าหรือเล้าหรือแล้วคุณก็มาบอกผมให้ผมไปจัดการไอ้คนที่มาเล้าหรือคุณ
ไหว เราเที่ยวได้เราก็ต้องทำงานได้
เหรอ
ครับ เราทำได้อยู่แล้วเป็นกำลังใจให้ ดูไม่ออกว่าเราอ้วนไหมอ้วนจริง
ใช่เหรอวะ
พุงแน่นไปหมดเลยวันที่ห้ามาคอนราช ผมว่าผมได้ตอนนี้ผมจะบังคับกินแม่งเลย
ผมไม่รู้ว่าอีคนที่เขาขอคลิปคุณเล้าหรือคุณหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้คุณน่ะเล้าหรือผมอยู่
สวยไหมสวย สวยสวยมากสวยมาก
คุยแล้วกูโดนปิดกั้นแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย
แต่รอดูเรือออกไปสองวันก่อนอ๋อ ไม่ก็อยากให้อยู่ไงมาดูแล้วก็ต้องดู อยากให้อยู่ยันเลิกเลย
เชิญครับตรงไหนมีที่ว่างด้านหลังนะครับราคาเท่าไหร่ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่
แล้วโดนปิดกั้นเลย งงวะ
เดี๋ยวขอบคุณครับ
เพื่อรอชมผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทยทีมงานของศรรามน้ำเพชร
ใช่เหรอ จริงๆเหรอ
ลูกหลานพี่น้องชาวหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วผมจะต้องไปตามหาไอ้คนที่ขอคลิปคุณแล้วก็เล้าหรือคุณเหรอ
มีงานครั้งคราวใดนะครับอย่าลืม
ผมเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
นึกถึงทีมงานศรรามอีกสักหนึ่งคณะเรียกง่ายใช้คล่อง ก็อย่าลืมศรรามนะครับเป็นตัวเลือกอีกสักหนึ่งคณะ
โอ้ my god อะไรเนี่ย
ตามแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วย แล้วก็ผลงานการแสดงของผู้นำทีมงานไม่ว่าจะเป็นงานใจลิเก
ยัง ตอนนี้ได้ สี่สิบ
ละครภาพยนตร์หรือว่ารายการต่างๆที่
แล้วโดนปิดกั้นเลย โอ้ my god ซวยเลย
นะครับ
ซวยจริงๆซวยจริงๆ
จะ on air หรือว่า on air ไปแล้วก็ฝากติดตาม
โอเคผมปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ละ
ผลงานการแสดงและทุกอย่างของผู้นำทีมงานเราด้วย
เดี๋ยวผมขึ้นใหม่ โอเคโอเคโอเคพอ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 
ตรงไหนดีแล้วขอมอบผลให้กับเจ้าภาพและท่านผู้ชมทุกท่านก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยเป็นสื่อให้กับทีมงานศรรามมีชื่อเสียง
ฟ้าใสอ๋อขอบคุณครับขอบคุณพี่ฟ้าใสนะครับ
ตราบนานเท่านานจนถึง
ไม่ติดเรื่องเลยเรื่องนี้ไม่เครียด
รุ่นของแม่ทัพลิเกเด็กพระเอกเนื้อหอมเพชรร้องพร้อมรัก
ได้ อันนี้จริง
และศิลปินลิเกเด็กอีกหลากหลายท่าน
ตกลงจริงหรือไม่จริงหรือหล่อวะ
ที่จะมาเป็นกำลังเสริมให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชรต่อไป
สวัสดีคร
เหมือนแบบไม่ได้มาไลฟ์นานไม่ได้
ในอนาคต เราไม่มีแบ่งแยกคณะนะครับ
นานอ่ะ
เด็กๆทุกคนอยู่ในมือของศรรามหมด
เขินตัวเอง โอเค
จะมาเป็นกำลังเสริมนะครับมาเป็นตัวแทนของพี่ป้าน้าอาในอนาคตต่อไปนะครับเราอยู่กันแบบนี้เป็นครอบครัวใหญ่
ขอบคุณที่แชร์ครับ วันนี้น่าจะแต่งหน้าดีขึ้น
บ้า
ขอบคุณที่รักและศรัทธาในผลงานการแสดงนะครับก็ขอ
จากเมื่อวานนะเพราะว่า เมื่อวานไม่ได้แต่งมานานแล้ววันนี้เพิ่งมาแต่ง
อภัยกับการที่ติดตั้งอุปกรณ์ช้านะครับเพราะว่าเดินทางไกลมาจาก จังหวัดนครราชสีมาเขตติดต่อขอนแก่นแล้วเมื่อคืนนี้อยู่กันไกลพอสมควรนะครับเดินทางมาที่ก็เกือบสี่ร้อยกิโล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเดินทางมาแต่ช่วงเช้า
อ๋อจะพิมพ์ตัวเลขไม่ต้องพิมพ์ครับ
ก็ต้องขออภัยเจ้าภาพในคืนนี้
ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์ครับ
และก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ตอนแรกมันเขิน
แสดงตามเวลาแน่นอนนะครับอีกสักครู่ครับเดี๋ยวขอ
ดัก ตอนแรกหนูบอก
เอ่อ
ดักเป็นชดใช่ไหมใช่ครับ
ให้กับน้องๆหนุ่มหล่อ
เดี๋ยวผมพูดเองก็ได้ครับไม่ต้องพิมพ์ครับ
ตอกตะปูเตียงแป๊บนึงครับ
ก็ขูดเหมือนกันนะ เคยไปเล่นออดิชั่น
สี่ห้าคนเนี่ยลุมอยู่ตรงเนี้ย
ท่านเคยเป่าหัวอยู่ผมตรงนี้
เป็นไง
อ่าทุกคนครับผม
ไม่สวยให้มันรู้ไป
มันเริ่มยาว
ผมจะเริ่มแต่งหน้าแบบจริงจังแล้วเพราะเขาเดินกันแบบเวทีสะเทือน
อุปกรณ์บางอย่างนะครับที่เราปรับปรุงนะครับบางอย่าง มาไม่ครบเพราะว่าเวลาเรามี เตรียมตัวแค่สิบห้าวันหลังจากหลังไหว้ครูก็จะมีระบบไฟ
หล่อเจมส์ ครับ
ระบบฉากในบางอย่างที่ได้มาแล้วนะครับแล้ว
ใครที่อยากให้ของขวัญก็ให้ได้นะครับ
สวัสดีครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะ
ก็ อีกบางจุดนะครับจะตามมาทีหลังคาดว่า
แล้วก็
ไม่เกิน
ฝากไว้ ด้วยนะครับมาลัยครับหนึ่งร้อยพวงละ
ตุลาคมนี้ นะครับทุกอย่างจะได้ครบ
หนึ่งศูนย์
แล้วแต่
นะครับทั้งระบบไฟอีกส่วนหนึ่งและก็ระบบฉากแล้วก็
ศูนย์
ตรงสวยๆตรงเตียงเนี่ยนะครับก็จะมีมาใหม่แล้วก็ฉาก
ขนตาสวย
บางจุดก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมและเจ้าภาพใจกระทุกท่าน
เล่นเรื่องอะไรลืมอะไร
ช่วยมีต่อศรรามน้ำเพชรตลอดไป
ฮะ
เราพร้อมจะปรับปรุงแล้วก็ทำการ
ลืมอะไร
อุ้ยขอบคุณหนึ่งหนึ่งหนึ่งพวงครับ
แสดง ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นเพื่อท่านผู้ชมที่อยู่ในเวที และเจ้าภาพทุกท่านนะครับขอเวลาสักครู่ครับ
มาก ทาปากหน่อยเล่นลิเกได้แล้ว
ขอพนักงานคอนวอยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนนะครับ
ครับ
ทานข้าวทานน้ำนอน
พี่อะไรใช่ครับ
โอ้ยขอบคุณห้าพวงครับ
คอนวอยมีน้อยครับช่วงนี้นะครับก็กลับบ้านไปหลายคน
ได้สวัสดี ขอบคุณเหมือนกันครับ
นะครับ บางทีน้ำบ้านน้ำท่วม
ใครสะดวกให้อะไรก็ให้ใครอยากให้มาอะไรออนไลน์ก็ให้ได้ช่วงนี้คือ
บางคนก็เมียท้อง กลับไปดูแลลูกเมีย นะครับก็เหลือแค่ตรงนี้
มาก็ กินเนื้อขนาดนั้นผีเสื้อทองใช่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 
ใช่วันนี้หนูเล่นเป็นเด็กอะ
ไม่รู้มาอยู่นี่เป็นปีแล้วผมที่ท้องใครไม่รู้
ใครให้รางวัล ให้อะไรก็อย่าลืมนะครับโดเนท
อ๋อ
ตอนนี้ได้สี่ห้า
ก็อยู่กันแบบครอบครัวครับก็
ขอบคุณสองพวงครับ
ตอนนี้คอนวอยมีประมาณสิบกว่าคนครับไม่ถึงยี่สิบ ใครจะมี นะครับขอบคุณผู้ชมนะครับที่ กับคอนวอยนะครับมีทั้งขนมให้ซื้อของมาให้ซื้อน้ำมาให้ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังสำคัญของทีมงานศรรามไม่มีพวกเขา ใครจะมาปลูกสร้าง ดีให้เราทำการแสดงที่เห็นสวยๆเนี่ยก็เพราะว่าเสียบางคนเนี่ยนะครับเป็นคนทำขึ้นมาก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งศิลปินทั้งคอนวอยด้วย
เดี๋ยวผม
น่าเป็นสิ่งเดือน
ขอบคุณนะครับอีกสักครู่ครับ
ผมอยากกินยาลดความอ้วน
โหสะเทือนมันเดินอย่างสะเทือน
มันมีไหม มันจะดี
ระหว่างรอครับขวามือสำหรับบูธสีแดงลอตเตอรี่พัดครับ
ไม่ดีว่ะ
ขอบคุณคร
ซื้อง่ายโอนัไวไว้ใจได้ใครมีเลขเด็ดในใจ
บทุกคนสวัสดีครับ
เดินไปที่ลอตเตอรี่พัดก่อนเลยแล้วก็บูธสีส้มครับเดินมาเยี่ยมชมได้สำหรับเหรียญบรมครูที่ใครอยากได้ เหรียญยังมีอยู่นะครับแต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้วลองติดต่อสอบถามดู
อากาศร้อนมากทุกคน
นะครับอ่าน่าจะมี ไม่กี่เนื้อแล้วนะครับที่เหลืออยู่นะครับลองติดต่อสอบัถามดูว่าท่านอยากได้นะครับมีน้อยนะครับหมดแค่ไหนแค่นั้น
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณยี่สิบดวงสี่สิบดวงขอบคุณ
แล้วก็ปลากระป๋องม้าเกลอยู่ขวามือบูธสีส้มนะครับเยี่ยมชมก่อนได้เลย
ขอบคุณครับ
อยากกินอะไรหวานๆว่ะเหมือนว่าร่างกายต้องการแบบ
กลับมา หน้าหวานมากอยากเห็นตอนตอนที่ คิดถึงนิกกี้จังเลย
ร่างกายต้องการของหวาน
เชิญครับหลั่งไหลเข้ามาสู่ด้านใน ติดต่อสอบถามราคาเก้าอี้
แต่ของ
รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับผู้จัดงานไม่หักค่าใช้จ่ายนำไปให้กับโรงพยาบาลและก็โรงเรียนบริเวณหนองยาไซ
เดี๋ยวจะลองโกนหัวเพื่อมันจะหลอก
นะครับก็ได้กุศลกันทั่วหน้า
Beang
คืนแล้ว
โอ้กินไปสองกล่องแล้วไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่เอาเอาไปให้คนอื่นเลย เอาสองกล่อง เนี่ยให้คนอื่นให้ลุงเดี่ยวให้ใครก็ได้
ขอบคุณครับขอบคุณมาลัยนะครับ
หน้าหวานมากครับ ผมได้แล้วพี่แอนผมลงไปกินมา
ขอบคุณมาลัยครับ
ได้แล้วตังค์โอน ใครก็ได้โอนผม
มีคนโอนมาให้นะครับแต่ว่าขี้เกียจออกชื่อแล้ว ขี้เกียจบอกว่าเท่าไหร่แล้วจะได้ไม่ต้องคนพิมพ์ตัวเลขกัน
วันนี้ก็เขียนชื่อแปลกๆนะ หน้าหน้าเขาแปลกๆเดินหน้าชนกันที่ จะรอยสักของสักไปครับ ผมเจอประมาณสามคนสี่คนแล้ว
ของเธอ คนเดียว
ยัง
มาเลยลูกห้าทีลูกเอ้ย เอาออกเราออกก่อน
ไม่แปลกไม่แปลก ใจ
ฝากงานวัดดอนสำโรงครับสำหรับปีหน้าเดือนกุมภา
ยิ่งทำ
ยี่สิบสี่กุมภาพบกันครับห่างจากนี่สี่กิโล วัด สำโรงนะครับก็ฝากไว้ด้วยวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกแปดพบกับพี่น้องนะครับวัดดอนสำโรงทีมงานสอนรามเพชรหนึ่งคืนด้วยการฝาก
เฮ้ยขนตาเป็นไรอ่ะ
ด้วยนะครับ
ไม่ดูเสื้อสีม่วงที่เสร็จเป็นลัง ครับเป็นช่องน่ารักโมมันเริ่มไม่ได้เลยของตอนนี้
เออ
ตั้งชื่อช่องให้หน่อย ได้ไหม
โอ้
ได้ครับ แต่ไม่ตั้ง
โหอินเทอร์เน็ต
ควรไหม ตั้งชื่อช่องหน่อยได้ครับแต่แต่ไม่ตั้งครับ
อ่าครับ ใส่แก้วน้ำครับเอาเข้าเลย
เมื่อคืนผมหลับยาวเลยคือว่า
ถึงมือใครรุ่น
คุณน็อกเนี่ย ติดใจ
กดแชร์ให้หน่อยนะ
อ่า
ทีแรกช่องกำลังคนดูดีๆเลย
มีน้ำหวานนะครับเดี๋ยวโดนตามเท้านะครับ อ่า
ช่องกำลังดีเลย
มันเด็กเหรอมันเด็กจริงๆผมรู้ว่าทุกคนประชด ไม่เชื่อ ขอบคุณครับ
เฮ้ยสัญญาณเป็นไรวะ
รู้ว่าใครมาจับนม
มี ยังเพาะ น้ำตาล